สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การนำเสนอเกี่ยวกับฟังก์ชัน Hyper Historian ของ Iconic Suite วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับฟังก์ชันนี้เองครับ Hyper Historian เป็นชุดเครื่องมือสำหรับจัดการข้อมูลเชิงประวัติ ทำหน้าที่ในการรวบรวม การจัดเก็บประวัติข้อมูล และการคำนวณข้อมูลเชิงประวัติ ซึ่งในการนำเสนอครั้งนี้ ผมขอใช้คำว่า Historian แทนคำว่าข้อมูลเชิงประวัติครับ Hyper Historian มีความสามารถในการรวบรวมข้อมูลจากโปรโตคอลในมาตรฐานอุตสาหกรรมหลากหลายประเภท ที่รองรับใน Iconic Suite และจัดเก็บอยู่ในรูปแบบของ OPC SDA ครับ ในการนำข้อมูล Historian มาใช้งานร่วมกับซอฟต์แวร์ Genesis 64 ท่านสามารถแสดงผลข้อมูลได้แบบ Real Time ในรูปแบบของ Trend Graph โดยใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Trend Work Viewer ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องมือหลักในการแสดงผลข้อมูล Historian ครับ นอกจากนี้ท่านยังสามารถใช้ข้อมูล Historian ร่วมกับเครื่องมืออื่น ๆ ในซอฟต์แวร์ GraphWorX เช่น Process Point Grid Work Viewer การ Animation ด้วย Dynamic ประเภทต่างๆ รวมถึงการส่งออกข้อมูลในรูปแบบของ Report ได้อีกด้วยครับ นอกจากนี้ Hyper Historian ยังมีกลไกการคำนวณแบบ on the fly ซึ่งหมายถึงการคำนวณจะเกิดขึ้นในขณะที่กำลังรวบรวมข้อมูลอยู่ ก่อนที่จะทำการบันทึกผลลัพธ์ของการคำนวณนั้นลงไป ซึ่งมีทั้งการคำนวณแบบกลุ่มที่เรียกว่า aggregation และการคำนวณแบบ performance ซึ่งเป็นการใช้คำสั่งสำเร็จรูปเพื่อคำนวณข้อมูล Historian ปริมาณมาก ๆ เพื่อให้ได้ออกมาเป็นผลลัพธ์สำเร็จรูปพร้อมใช้งานโดยทันทีโดยที่ท่านไม่ต้องคำนวณด้วยตัวเองครับ นอกจากนี้ Hyper Historian ยังรองรับการทำงานระบบที่มีเซิร์ฟเวอร์สำรอง หรือที่เราเรียกว่าระบบเซิร์ฟเวอร์แบบ redundant ได้เช่นกัน รวมไปถึงการจัดเก็บข้อมูลระยะไกล โดยใช้เทคโนโลยีการจัดเก็บข้อมูลแบบ Store and Forward ซึ่งเคยมีอยู่ใน Hyper Historian Enterprise เหมาะกับแอปพลิเคชันที่ต้องการความสมบูรณ์ของข้อมูลสูงครับ ในลำดับถัดไปผมจะขอพูดถึงโครงสร้างการทำงานของ Hyper Historian ครับ Hyper Historian เป็นโมดูลที่อยู่ใน layer ของเซิร์ฟเวอร์ โดยทั่วไปทำหน้าที่เป็น layer ตรงกลางระหว่างแหล่งข้อมูลและ Client ข้อมูลจะถูกรวบรวมจากอุปกรณ์ด้วยโปรโตคอลการสื่อสารแบบต่างๆ โดยตรงไปยังเซิร์ฟเวอร์ หรือในอีกทางเลือกหนึ่ง สามารถรวบรวมข้อมูลระยะไกลที่เรียกว่า Remote Collector ได้เช่นกันครับ ในกรณีที่รวบรวมข้อมูลระยะไกลด้วย Remote Collector เมื่อการเชื่อมต่อด้วย Remote Collector และเซิร์ฟเวอร์เกิดความผิดปกติ ข้อมูลจะถูกเก็บแบบ cache ไว้ที่เครื่องต้นทางก่อน เมื่อการเชื่อมต่อกลับมาปกติ ข้อมูลที่เก็บแบบ cache ไว้จะถูกส่งไปที่เซิร์ฟเวอร์จนครบถ้วน เราเรียกกระบวนการแบบนี้ว่า Store and Forward ครับ ในส่วนของ Application Server จะทำหน้าที่นำข้อมูลที่รวบรวมมาแปรรูปให้อยู่ในรูปแบบเฉพาะของข้อมูล Historian ที่เราสามารถเข้าถึงได้โดยมาตรฐาน OPC HDA หลังจากนั้นข้อมูลจะถูกบันทึกลงฮาร์ดไดรฟ์ตามตำแหน่งที่ตั้งค่าไว้ครับ ท่านสามารถใช้ซอฟต์แวร์ Workbench เพื่อตั้งค่าการทำงานต่างๆของฟังก์ชัน Hyper Historian หลังจากที่ตั้งค่าการทำงานเรียบร้อยแล้ว ข้อมูลจะถูกรวบรวมเก็บบันทึก รวมถึงการดำเนินการคำนวณต่างๆ โดยอัตโนมัติครับ ข้อมูลยังสามารถถูกถ่ายโอนเพื่อเก็บถาวร หรือว่าสามารถนำไปวิเคราะห์โดยโมดูลภายนอกได้ตามต้องการ ข้อมูล Historian สามารถใช้งานได้กับ Client ทุกรูปแบบทุกประเภทครับ ไม่ว่าจะเป็น Desktop เว็บเบราว์เซอร์ อุปกรณ์พกพา หรือว่าอุปกรณ์สวมใส่ต่างๆ ครับผม ในลำดับถัดไปผมจะพูดเกี่ยวกับการตั้งค่า Historian Logger ครับ Hyper Historian Logger เป็นองค์ประกอบหลักในการจัดกลุ่มแท็ก Historian ครับ Logger จะเป็นส่วนที่กำหนดว่าข้อมูลจะถูกเก็บไว้ที่ไหน จะเก็บไว้นานเท่าไหร่ รวมถึงการจัดการกับไฟล์ข้อมูลเก่าครับว่าท่านต้องการลบทิ้ง หรือเก็บไว้ที่ไหนอย่างไรครับ จากแผนภาพนี้จะแสดงเห็นว่าใน 1 Logger สามารถมีได้มากกว่า 1 Logger group ครับ และในแต่ละ Logger group สามารถมีได้มากกว่า 1 Collector group ครับ ในการสร้าง Logger ครับ อันดับแรกให้ท่านไปที่ซอฟต์แวร์ Workbench ครับ เข้ามาในส่วนของหัวข้อ Historical Data ครับ ก็ไปที่ Hyper Historian Logger and Group ครับ ท่านคลิกขวาที่ Logger and Group แล้วก็เลือก Add Logger จะปรากฏหน้าต่างการตั้งค่า Logger ขึ้นมาครับ ให้ท่านตั้งชื่อของ Logger ที่ช่องด้านบนนี้ครับ ในตอนต้นท่านจะอยู่ในส่วนของแท็บการตั้งค่า File Storage Information ในส่วนของ Storage Mode ครับ ให้ท่านเลือกว่า Universal Mode คงไว้ดังเดิมครับ ในส่วนของ Data Store Directory ครับ ให้ท่านเลือกตำแหน่งของโฟลเดอร์ที่ต้องการเก็บข้อมูลไฟล์ Historian ครับ ถัดมาในส่วนของ Recurrent Type ครับ ท่านสามารถกำหนดได้ว่า จะให้มีรอบการจัดการไฟล์ข้อมูลเป็นช่วงเวลาที่กำหนดไว้อย่างไรบ้างครับ ซึ่งในตัวอย่างนี้ผมตั้งค่าไว้ว่า จะให้มีการตั้งค่าไฟล์เก็บบันทึกไฟล์เป็นรอบเวลาทุกๆ 1 วัน และจะเกิดขึ้นณเวลาเที่ยงคืนของทุกๆวันครับ และแถบที่ 2 ครับ Archiving Information จะเป็นส่วนที่เอาไว้ตั้งค่าการจัดการกับไฟล์ข้อมูลเก่า ในส่วนของ Storage Limit Condition ท่านสามารถตั้งค่าเงื่อนไขสำหรับการจัดการกับไฟล์ข้อมูลเก่าได้ 2 ลักษณะครับ ก็คือ Minimum Time Extent โดยเมื่อจำนวนเวลาของข้อมูล Historian ที่กำลังบันทึกอยู่ ครบตามจำนวนเวลาที่กำหนดในช่อง Min Time Extent ก็จะเกิดการ Action ขึ้นกับไฟล์ข้อมูลเก่าครับ แต่ถ้าท่านเลือกเป็น Minimum Time Extent and Maximum Total Size ท่านจะสามารถตั้งค่าขนาดของไฟล์สูงสุดก่อนที่จะเกิดการ Action เป็นเงื่อนไขเพิ่มเติมได้ครับ ในส่วนของ Storage Limit Check Condition เอาไว้สำหรับกำหนดความถี่ของการตรวจสอบเงื่อนไขที่ท่านตั้งค่าไว้ด้านบนครับ สุดท้ายในส่วนของ Action ท่านสามารถเลือกการกระทำกับไฟล์ข้อมูลเก่าได้ 2 ลักษณะครับ ก็คือ Archive Older File ครับ ถ้าท่านเลือกแบบนี้ท่านจะสามารถเลือกตำแหน่งของโฟลเดอร์ที่ต้องการเอาไว้เก็บไฟล์ข้อมูล Historian เก่าได้ครับ แต่ถ้าท่านต้องการลบทิ้งถาวรครับ ให้ท่านเลือกเป็น Delete Older File จากตัวอย่างนี้ผมได้ตั้งค่าไว้ว่า ถ้าหากปริมาณของไฟล์ข้อมูล มีจำนวนครบ 7 วัน หรือปริมาณของไฟล์ข้อมูลมีขนาดเกิน 1240 เมกะไบต์ ไฟล์ข้อมูลที่ตั้งค่าไว้ใน Logger จะถูกลบทิ้งถาวร ซึ่งจะมีการเช็คเงื่อนไขทุกๆ 5 นาทีครับ หลังจากที่ตั้งค่าเรียบร้อยแล้วให้กด Apply ครับ หลังจากนั้นให้คลิกขวาที่ Logger ที่เพิ่งสร้างขึ้นมาครับ แล้วเลือก Add Logging Group ให้ท่านตั้งชื่อด้านบนนี้ครับ Logging Group คือจุดที่เอาไว้สร้างโฟลเดอร์สำหรับเก็บการตั้งค่า Collector Group Aggregate Group และ Merge Group ครับ และนี่ก็คือขั้นตอนการตั้งค่า Hyper Historian Logger ครับ ในส่วนถัดมาผมจะขอพูดถึงการตั้งค่า Collector Group ครับ Collector Group จะเป็นส่วนที่ใช้ในการตั้งค่าความถี่ของการรวบรวมข้อมูล รวมถึงรอบเวลาการคำนวณข้อมูล Historian ครับ ท่านสามารถกำหนด Collector Group หลาย ๆ ตัวได้ใน Logging Group เดียวกันครับ ใน 1 Collector Group สามารถรวบรวมแท็กข้อมูลได้หลายรายการ โครงสร้างการตั้งค่าของ Hyper Historian แสดงไว้ตามแผนภาพนี้ครับ สังเกตว่า Collector Group จะเป็นสมาชิกของ Logger Group จะมีแท็กข้อมูลอยู่หลาย ๆ ตัว
ในการตั้งค่า Collector Group ครับ ขั้นแรกให้ท่านคลิกขวาที่ Logging Group ที่เพิ่งสร้าง แล้วเลือก Add Collector Group ครับ ด้านบนของหน้าต่างตั้งค่าครับ ให้ท่านตั้งชื่อ Collector Group นี้ครับ ในช่อง Select Collector เป็นจุดที่กำหนดว่าจะเก็บข้อมูลจาก Local Collector หรือ Remote Collector ซึ่งในตัวอย่างนี้ผมจะตั้งค่าเป็น Local Collector ไว้ครับ ซึ่งหมายถึงว่าจะเก็บข้อมูลจากแท็กข้อมูลที่เชื่อมต่อมายังเซิร์ฟเวอร์โหนดนี้เท่านั้นครับ ในส่วนของ Collection Parameter จะเป็นส่วนที่กำหนดความถี่ของการรวบรวมข้อมูลจาก Data Source ครับ ตรง Data Collection Rate คือรอบเวลาที่ใช้ในการรวบรวมข้อมูล 1 ครั้ง ซึ่งจริงๆ แล้วโดยค่าเริ่มต้นนั้น Hyper Historian จะเก็บข้อมูลเฉพาะเมื่อ Data Source มีการเปลี่ยนแปลงค่าเท่านั้น ซึ่งท่านสามารถตั้งค่า Force Refresh Rate เพื่อบังคับให้มีการบันทึกข้อมูลตามรอบเวลาที่กำหนด ถึงแม้ค่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็ได้ครับ Calculation Period คือปริมาณเวลาที่ต้องการนำข้อมูล Historian มาใช้ เมื่อต้องการการคำนวณข้อมูล ข้อมูลจะถูกเก็บรวบรวมไว้ก่อน จนครบรอบเวลาที่กำหนด แล้วจึงจะทำการคำนวณก่อนที่ข้อมูลจะเกิดการบันทึกขึ้น ซึ่งรูปแบบการคำนวณข้อมูลจะพูดถึงในหัวข้อถัดไปครับ Collection Condition เป็นส่วนที่กำหนดว่าจะให้ Collector นี้ทำงานตามเงื่อนไขที่กำหนด โดยจะต้องตั้งค่าในส่วนของฟังก์ชัน Trigger ยกตัวอย่างเช่น ต้องการจะเก็บข้อมูลเฉพาะช่วงเช้า เก็บข้อมูลเฉพาะตอนที่เครื่องจักรทำงานเท่านั้น เป็นต้นครับ ส่วนต่อมาผมจะพูดถึงการตั้งค่า Hyper Historian Tag ครับ Hyper Historian Tag เป็นจุดที่ตั้งค่า Data Source ของข้อมูลที่ต้องการเก็บบันทึกลงใน Logger และ Collector ที่กำหนดไว้ในหัวข้อก่อนหน้านี้ครับ Tag Hyper Historian มีอยู่ 4 รูปแบบได้แก่ Standard SPC Calculate และ Merge แต่ในเนื้อหานี้ผมจะขอนำเสนอเฉพาะส่วนของ Standard Tag ครับ Standard Tag เป็นการตั้งค่าจากแหล่งข้อมูลแบบ Data Point เพื่อเก็บบันทึกข้อมูลด้วยอัตราการรวบรวมข้อมูลที่กำหนดไว้ใน Collector Group ครับ การตั้งค่า Historian Tag ครับ ขั้นแรกให้ไปที่โปรแกรม Workbench ไปส่วนของ Historical Data Hyper Historian Data Collection คลิกขวาที่ Data Collection และเลือก Add Tag ครับ จะแสดงหน้าต่างการตั้งค่าขึ้นมาครับ ให้ท่านตั้งชื่อ Historian Tag ที่ช่องด้านบนนี้ครับ ในหน้าต่างเริ่มต้นจะเป็นส่วนของแท็บ General ครับ Signal Name คือจุดที่ใส่ Data Point ที่ต้องการเชื่อมต่อ ยกตัวอย่างเช่น เลือกเป็นแท็กข้อมูลจาก FA Connector ครับ เราสามารถเปลี่ยน Source Type เป็น Data Point หรือ Dataset ได้ แต่ในครั้งนี้ผมจะปล่อยไว้เป็น Data Point ครับ
ที่ช่อง In Group เป็นจุดที่เลือก Logging Group และ Collector Group ที่ต้องการใช้สำหรับรวบรวมข้อมูลและเก็บบันทึก
Data Type เอาไว้สำหรับกำหนดประเภทของข้อมูลครับ ท่านสามารถกำหนดค่าอื่นๆในส่วนของ Property เพิ่มเติมได้ ซึ่งจะส่งผลในการใช้งานบน GraphWorX Trend Viewer ครับ
ในส่วนของ Filtering เอาไว้สำหรับคัดกรองปริมาณข้อมูลที่ได้รับ เพื่อลดปริมาณข้อมูลที่ซ้ำซ้อนหรือเกินความจำเป็นครับ ซึ่งจะมีการตั้งค่าอยู่ 2 ลักษณะครับ ก็คือ Dead Band Filter คือถ้าหากว่าข้อมูลมีการเปลี่ยนแปลงไม่เกินเกณฑ์ที่ตั้งไว้ เมื่อเทียบกับข้อมูลที่บันทึกไว้ก่อนหน้า ก็จะไม่มีการบันทึกข้อมูลใหม่ครับ ลักษณะที่ 2 ก็คือ Swinging Door คือจะเก็บข้อมูลเฉพาะเมื่ออัตราการเปลี่ยนแปลงของข้อมูล ต่อช่วงเวลาที่กำหนดครับ มีความชันของข้อมูลเปลี่ยนแปลงจากเดิม จะเกิดการบันทึกข้อมูลณจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงนั้นเท่านั้นครับ ซึ่งในเนื้อหานี้ผมจะยังไม่เลือกการตั้งค่าการคัดกรองข้อมูลนะครับ ต่อมาในส่วนของแท็บ Logging Option จะเป็นส่วนที่ตั้งค่าในการทำกระบวนการการคำนวณข้อมูล Historian แบบกลุ่มของข้อมูลที่รวบรวมมาก่อนที่จะทำการบันทึก ซึ่งถือว่าเป็นการคัดกรองข้อมูลแบบพิเศษในอีกลักษณะหนึ่ง ยกตัวอย่างการคำนวณเช่น ค่าเฉลี่ย ค่าต่ำสุด ค่าสูงสุด ค่าสะสม เป็นต้นครับ รอบเวลาของการคำนวณแบบกลุ่มนี้จะอ้างอิงจากการตั้งค่าใน Collector Group ที่เลือกและตั้งค่าไว้ก่อนหน้านี้ครับ หากปล่อยการตั้งค่าเป็นค่าเริ่มต้น โดยเลือกเป็น On Sample จะเป็นการเก็บบันทึกข้อมูลทุกๆ ครั้งที่ Data Source มีการเปลี่ยนแปลงค่าครับ สุดท้ายในส่วนของแท็บ Aggregate จะมีความใกล้เคียงกับ Logging Option ซึ่งเป็นการคำนวณแบบกลุ่มเช่นเดียวกัน แต่จะแตกต่างกันตรงที่การตั้งค่าในแท็บ Aggregate จะเป็นการสร้างแท็ก Historian ของค่าที่ผ่านการคำนวณแบบกลุ่มขึ้นมาใหม่ แยกกันกับ Historian Tag ของข้อมูลดิบที่ไม่ได้มีการคำนวณ ซึ่งสามารถนำออกมาใช้งานได้ทั้ง 2 แบบครับ แต่ Logging Option จะเป็นการเก็บบันทึกเฉพาะค่าที่ผ่านการคำนวณแล้วเท่านั้น นอกจากนี้ในส่วนของแท็บ Aggregate จะมีรูปแบบของการคำนวณแบบกลุ่มให้เลือกใช้มากกว่าแบบ Logging Option อีกด้วยครับ และทั้งหมดนี้ก็คือการตั้งค่า Hyper Historian ครับ สุดท้ายเมื่อท่านต้องการให้ Hyper Historian เริ่มทำงาน ให้ท่านไปที่แท็บ Home ของโปรแกรม Workbench แล้วกดปุ่ม Start Hyper Historian Service ให้เปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียวครับ เราหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ และพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป ในหัวข้อ TrendWorX Viewer สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ